เคล็ดลับการตั้งกลุ่มเป้าหมายให้สอดคล้องกับธุรกิจครับ เรื่องนี้เนี่ยมีความจำเป็นมากสำหรับการที่เราเริ่มทำโฆษณาแรกๆนะครับ โค้ชเนี่ยจะมีทริคอยู่เล็กๆนะครับ ตอนที่เราทำกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเปิดช่องใหม่ๆนะครับ อ่า เช่นเรากำลังเปิดช่องมาเลย แล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ โค้ชแนะนำว่าเวลาที่เราสร้าง ad เนี่ย ให้เราสร้าง ad แบบหมวดย่อก่อนนะครับ หมวดย่อคือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หมวดย่อ ก็คือแนะนำให้เราสร้างแบบหมวดย่อก่อนนะครับ อ่า นี่หมวดย่ออย่างนี้ คือหมวดย่อเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่หากลุ่มลูกค้าที่คล้ายกับช่องเราได้นะครับ อ่า อันนี้โค้ชชอบมาก คือสมมุติว่า สมมุติเรายิงเป็นคนเข้า เข้าเว็บสักแล้วกันนะ ส่งคนไปเว็บไซต์ แล้วเรายิงเป็นหมวดย่อใช่ไหมครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายกำหนดเอง และกลุ่มเป้าหมายแบบผู้ชมอัตโนมัตินะครับ มีสองเรื่องนะครับ สองอันนี้ ซึ่งมีความแตกต่างกันตรง ตรงที่ว่า ถ้าเราเลือกกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองเนี่ย เราจำเป็นต้องมีแนวคิดในการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นในเรื่องของที่ตั้ง ในเรื่องของประชากร ในเรื่องของความสนใจและพฤติกรรมนะครับ เราต้องเลือกตรงนี้ แต่ถ้าเราเลือกจากผู้ชมอัตโนมัติเนี่ย มันจะเป็นตรงนี้ครับ ระบบอนุญาตให้กับคนที่เปิดใจธุรกิจเรามากที่สุด หมายความว่ามันจะเอาคนที่คล้ายๆกับช่องเรานะครับ เคสนี้เนี่ยจะใช้ไม่ได้ผลเลยสำหรับคนที่ปั๊มช่องมา สำหรับคนที่ซื้อช่องต่อมานะครับ คุณไม่มีทางใช้ได้ผลเรื่องนี้ ใช้แล้วลาก่อนเสียใจด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมากในตรงนี้นะ คือแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้เลยนะครับ คุณเนี่ยก็สามารถทำให้มัน work ได้โดยที่ว่าก็ยิง ad เลยนะครับ มาถึงก็ยิง ad เลย หากลุ่มเป้าหมายอะไรเองเลยนะครับ อ่า แต่ถ้าเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้อะ ฉันอยากได้คนที่ตรงกลุ่มนะครับ โค้ชมีเทคนิคก็คือว่าให้ใช้ผู้ชมอัตโนมัติก่อน แต่ว่าในสามคลิปแรกเนี่ย เราจำเป็นต้องโพสต์เรื่องที่เกี่ยวกับธุรกิจเราทั้งหมดนะครับ ระบบเนี่ย เอ ไอ มันจะเอาคนในสามคลิปแรก สามสิบคลิปแรกครับ มาดูว่าเราเป็นธุรกิจอะไร เราขายอะไร สมมติเราบอกว่าเราขายยา อ่า ลดน้ำหนักนะครับ ในช่องเราเนี่ยต้องเป็นเกี่ยวกับแนวแนวแบบออกกำลังกาย แนวลดลดความอ้วนเป็นหลัก หรือสมมติเราบอกว่าช่องเราเนี่ยทำเกี่ยวกับฟิตเนส อ่ะ จะขายเกี่ยวกับโปรไบโอติกนะครับ ดูแลร่างกายดูแลตัวเอง แสดงว่าช่องเราเนี่ยต้องทำเกี่ยวกับเรื่องหุ่นเป็นหลักนะ เรื่องโปรไบโอติก เรื่องลำไส้ เรื่อง อ่า firm หุ่น หุ่นดีอะไรเงี้ยเป็นหลัก มันจะได้ไปหาคนที่ตรงกับกลุ่มเราได้นะครับ อันเนี้ยก็ work อันนี้เราเรียกว่าเป็นการยิงแบบธรรมดา แต่ได้ยอดขายนะครับ ซึ่งเหมาะกับการสร้างผู้ติดตาม หรือสร้างฐานแฟน หรือทำให้คลิปมันติด ติดขึ้นง่ายขึ้นนะครับ นะ อันนี้คือเป็นแบบแรก แต่แบบนี้คือสำหรับคนที่ตั้งใจปั้นช่องนะครับ แต่ถ้าใครมีซีเรียสเรื่องนี้ อยากยิง ad อย่างเดียว คุณเลือกอันนี้ครับ อ่า ใช้แล้วคุณก็ต้องมีแนวคิดในการเลือกกลุ่มเป้าหมายด้วยว่าจะเลือกยังไงให้มันได้ผลมากที่สุดนะครับ ดังนั้นแล้วการเลือกกลุ่มเป้าหมายให้สอดคล้องธุรกิจแบ่งออกเป็นสองสาย คือสายอัตโนมัติที่ต้องเหนื่อยเรื่องทำคอนเทนต์ให้ตรงกลุ่ม และสายที่ต้องยิง ad ให้ตรงเอง ต้องเลือกเอง บอทไม่ได้ช่วยนะครับ โดยปกติแล้วโค้ชแนะนำนะว่าสายอัตโนมัติเนี่ยจะแม่นมากในช่วงแรก ฉะนั้นแล้วพยายามปั้นช่องควบคู่กับการยิง ad ไปด้วย มันจะ work มากกว่านะครับ และอยู่ได้ยงคงกระพันอยู่ยาวมากกว่านั่นเองนะครับ อ่า นะ มีสองอันนะครับ อันเนี้ยมันจะทำได้ในหมวดของแบบย่อนะครับ อ่า แต่ที่ทีนี้เราโค้ดกลับไปก่อน อ่า โค้ดสร้าง ad ใหม่ ทีนี้ถ้าเราสร้าง ad เป็นแบบแบบทั่วไปล่ะ ไม่ใช่บทย่อแล้วครับ แบบกำหนดเองนะครับ นะ ขอ อ่ะ กำหนดเองตรงนี้นะครับ อ่า แล้วโค้ดกดเป็น อ่า การเข้าถึงแล้วกันนะครับ แล้วกดสร้าง ถ้าเราสร้าง ad ในหมวดหมู่นี้นะครับ พอเรากดมาเห็นไหมครับ มันไม่มีแบบเปิดใจธุรกิจนะครับ มันไม่มีเห็นไหม คือหมายความว่าไงครับ หมายความว่าคุณจำเป็นต้องตั้งเองนะครับ ไม่มี ก็จะเป็นต้องตั้งเอง คือเราก็ต้องตั้งให้ตรงกลุ่มมากที่สุดนะครับ อ่า สำหรับเทคนิคของโค้ชมีอยู่ว่า อันดับแรกนะครับ ให้เราเนี่ยดูก่อนว่าเราเนี่ยจะเปิดให้คนดาวน์โหลดอะไรตรงนี้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจและคลิปเรานะ ถ้าคนด่าเยอะค่อยมาปิดคอมเมนต์นะครับ โดยปกติโค้ชจะยิงแบบเปิดคอมเมนต์ไปก่อน แต่สมมติว่าคนเริ่มด่าแล้วเยอะแล้วนะ มา มายิงใหม่นะ มายิงแบบปิดคอมเมนต์เอานะครับ โฆษณาปังๆหลายตัวนะครับ เขาปิดคอมเมนต์นะครับ เพราะว่ามันมีคอมเมนต์เสียเยอะนะครับ มันไม่ใช่ว่าสินค้าไม่ดี แต่มันก็มีพวกปั่นคู่แข่งอะไรด้วย อ่ะ อันต่อมานะครับ ตรงนี้ กลุ่มเป้าหมายที่เป็นประชากรนะครับ ซึ่งมันสามารถเลือกได้หลายประเทศเนาะ ที่ TikTok ยังมีเล่นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่เยอะเท่า Facebook แต่ก็โอเค เยอะพอสมควรนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นประเทศไทยนะครับ เราสามารถเลือกเป็นจังหวัดด้วยว่าเราอาจจะเอาจังหวัดไหน ถ้าเราจะเลือกเป็นจังหวัดเราอาจจะต้องติ๊กออกก่อนนะครับ แล้วเลือกเฉพาะจังหวัดอย่างนี้ สมมติว่าเราขายสินค้าในโซนกรุงเทพอย่างเงี้ย ได้กรุงเทพมาแล้วนะครับ เราบอกเฮ้ยยังมีปทุมธานีอย่างเงี้ยนะยังมีนนทบุรี อย่างนี้สมมุติว่าผมแบบธุรกิจผมแบบกึ่งออฟไลน์นะครับ ก็จะเลือกให้มันเป็นอยู่ในโซนปริมณฑล คำไหนที่ที่ search ไม่เจอนะครับ อาจจะต้องกดค้นหานะ กดอย่างเงี้ยนะ ค้นหาเหมือนตอนเราเลือกครับ มันก็จะเจออย่างนี้นะ อ่า ทีนี้เสร็จแล้วเพศชายเลือกได้นะครับ แล้วก็จำกัดอายุเนี่ยก็เลือกเป็น section เอานะครับ ไม่ไม่แนะนำให้ยิงทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ad ad มันจะกินเงินเราไวมาก คือมันจะดูดเงินหายหมดเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ใส่เป็นภาษานะครับ ใส่เป็นไทย ของเรา แล้วก็กำลังซื้อเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรครับ ลองชี้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวโค้ชจะให้ดูนะครับ มันบอกว่าไงครับ มันบอกว่าผู้ใช้ที่มีกำลังซื้อสูงที่ที่มีโอกาสจะจ่ายเงินมากกว่าคนทั่วไป โอเค ถ้ายิงตรงนี้ครับ มันแม่นกว่านะครับ แต่ค่าโฆษณาแพงมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกลับไปดูที่คอนเทนต์ครับ ถ้าคอนเทนต์เราดีจริงอ่ะ ยิงอันนี้ work ถ้าคอนเทนต์ไม่ดียิงอันนี้ห่วยมากนะครับนั้นช่วงแรกแนะนำว่าให้ยิงอันนี้ก่อน ไม่จำกัดไปก่อนนะครับ แต่พอเราเริ่มขายดี คือพอเรายิงไปแล้วใช่ไหม พอเริ่มขายดี เริ่มมีคนซื้อง่าย ซื้อง่ายแบบโอ้โหออเดอร์ทะลักครับ ให้มาทำ ad ใหม่ แต่เลือกเป็นตัวนี้แทนนะครับใช้แล้วตอนแรกก็เลือกอันนี้ก่อน แล้วพอตอนที่สองค่อยมาเลือกเป็นกำลังซื้อสูงนะครับ มันจะมีโอกาสที่จะแม่นมากกว่าเยอะเลยนะครับ อ่า อ่ะ ได้แล้วครับช่วงหนึ่ง ทีนี้มันจะมีตรงนี้อีกนะ ความสนใจและพฤติกรรม ความสนใจและพฤติกรรมเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับการที่เราเนี่ยทำให้ ad มันสอดคล้องธุรกิจ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าเรายิง ad เนี่ยมันไม่สอดคล้องธุรกิจเนี่ย มันจะไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย มันจะขายไม่ดี โดยปกติแล้วเนี่ย ไอ้หมวดหมู่ตรงนี้ครับ มันจะเป็นหมวดหมู่ที่มันอ้างอิงจากบัญชีธุรกิจที่เราตั้งไว้ตอนที่โค้ชสอนไปตอนแรกนะครับ ซึ่งมันไม่มีผลนะ หลักๆไม่มีผล แต่อะไรมีผลล่ะ ตอนเราเลือกมีผลมาก ให้คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วมันจะมีอย่างนี้เยอะ ซึ่งโดยปกติเนี่ย การทำความสนใจของ TikTok เนี่ย มันจะมีประมาณ สี่ห้า หมวดหมู่นะครับ ก็คือหมวดหมู่แรกเป็นความสนใจ หมวดหมู่ที่สองเป็นการต่อโต้ตอบตามวิดีโอ หมวดที่สามคือเป็นการโต้ตอบกับครีเอเตอร์ หมวดที่สามคือเป็นการโต้ตอบกับแฮชแท็กนะครับ ซึ่งมันมีไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ ไม่มีไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ สมมติว่าเรายิงเป็นความสนใจแล้วกัน มันก็จะเอาคนที่สนใจคล้ายๆกับธุรกิจของเรามาให้เรานะครับ ตรงเนี้ยหลักๆแล้วมันจะมีน้อยไหมครับ เพราะมันเป็นหมวดหมู่ เวลาที่เราเลือกนะครับ คนแนะนำก่อนว่าให้เลือกเป็นหมวดหมู่ก่อน อ่ะ สมมุติว่าโค้ชจะยิง ad เป็น อ่า ขายเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกัน อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ย เราอาจจะมันมีใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยคือมันง่าย แต่ถ้ามันไม่มีล่ะ เช่น อ่า เราขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรดีกว่า อย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันไม่มีเราก็ต้องมาดูครับว่าหมวดหมู่เราเป็นหมวดหมู่อะไรก่อน แล้วค่อยมาดูหมวดหมู่ย่อยว่ามันมีไหม ที่เกี่ยวกับสินค้าของเรานะครับ เนี่ย อุปกรณ์สำนักงาน อ่ะ เกษตรมีเห็นไหมครับ เกษตรนี่ โค้ชจะเลือกตัวตรงนี้ได้ไหมครับ เกษตรป่าไม้การเลี้ยงสัตว์การประมงอย่างเงี้ยได้มาแล้ว อ่ะ ทีนี้อย่าเพิ่งทำอะไรก่อนครับ ให้ ให้กด อ่ะ ทีนี้มาดูครับว่าการเกษตรเนี่ยมีคนอยู่เท่าไหร่นะครับ คือมาดูมุมนี้นะ มุมนี้มันบอกว่า เฮ้ย การเกษตรเนี่ยมันมีคนน้อยนะครับ มันมีคนอยู่แค่ประมาณสองล้านนะครับ คือถ้ามีคนน้อยเนี่ย โอเค มันอาจจะตรงกับเป้าหมาย แต่ค่าโฆษณามันสูงครับ เพราะว่ามันมีคนน้อย แต่ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคู่แข่ง ถ้าเกษตรไม่มีใครยิง ad เลย ad อาจจะถูกมากนะครับ อันนี้คือเป็นการมองภาพรวมนะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่าผลลัพธ์ว่า เฮ้ย เราเนี่ยมีคนเข้าถึงประมาณ หกพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน นะ ด้วยเงินที่เราลงเนี่ย เข้าถึงประมาณเท่านี้ อ่ะ ดูนะครับ อ่า ทีนี้ลองดูนะ แล้วเราจะเพิ่มอะไรเนี่ยคนถามโค้ชแล้วจะเพิ่มอะไรดีครับ ผมก็บอกว่าเราเพิ่มได้ แต่ต้องเกี่ยวข้องอยู่นะครับ เราต้องมาดูหมวดหมวดหมู่อื่นบ้างนะ หมวดหมู่นี้อาจจะหมดแล้ว แต่ต้องมาดูหมวดหมู่นี้ว่าเฮ้ยขายเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับเกษตร โค้ชจะลองไปดู creator นะครับ creator เนี่ยมันจะเป็น creator คือใครครับ creator ใคร creator คือพวก influ นะครับ มันจะเอาหมวดหมู่ influ ว่าคนที่เป็นสายอะไรเป็นสายอะไรสายอะไรมาแยกแยกให้เราได้ ซึ่งโค้ชขายการเกษตรนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับ โค้ชจะเลือกที่มันเกี่ยวข้องจริงๆนะครับดูก่อนสัตว์เลี้ยงสัตว์อื่นการเปลี่ยนฉากตลกขบขันนี่ไม่ใช่อ่าช็อปแบบสูงไม่มีนะครับ มีน่าจะมีนี้ใกล้คือบ้านและสวน ก็จะเลือกเป็นบ้านและสวนออกมานะครับ เห็นไหมครับว่าเรามีความสนใจหนึ่งอย่าง และเราก็มีการโต้ตอบ creator หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็จะมีการโต้ตอบกับวิดีโอด้วยอีกหนึ่งอย่างนะครับ มันไม่เหมือนกันนะ การการโต้ตอบกับ creator คือเขาคนอันแรกอันแรกคือเป็นความสนใจ คนชอบเม้นเรื่องนั้นเป็นหลัก ชอบคุยเรื่องนั้นเป็นหลัก อันที่สองคือ creator คือคนชอบติดตาม creator ที่เป็นสายนี้อยู่แล้วไปหาคนกลุ่มนั้น แต่อันต่อมาคือการโต้ตอบกับวิดีโอ มันจะวิ่งไปหากลุ่มคนที่เป็นแฟนตัวยงอย่างนี้ดีกว่านะครับ คนที่แบบมีปฏิสัมพันธ์กับ creator นั้นอยู่ตลอดอยู่แล้วเป็นแฟนตัวยงอ่ะในในเรื่องนั้นๆนะครับ กับวิดีโอหมวดหมู่นั้นนะครับซึ่งถ้าเราจะให้มันแม่นเราก็ต้องต้องเลือกให้มันตรงด้วยกัน ทีนี้บางทีมันอาจจะหายากก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเฮ้ยอันไหนมันใกล้เคียงจริง ๆนะครับ คือถ้าไม่มีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ขอให้มันแบบใกล้เคียงมากที่สุดแล้วกันถ้าจะเลือกนะครับ อ่า เรื่องลี้ลับ เรื่องอะไรไลฟ์สไตล์ วัฒนธรรมเทคโนโลยีการศึกษาการถ่ายรูปอ่ะ อันนี้ไม่น่าจะมีแฮะนะครับ แต่ก็ลองดูก่อนอาจจะมีนะครับ คือเราต้องเราต้องแบบเจาะลึกนะ คือบางทีมันมันมีเยอะครับ เห็นไหม เราก็ต้องดูว่าเจาะลึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่มันแบบน่าจะเกี่ยวข้องกับเรา ตรงนี้ครับ ให้จำไว้เลยว่าไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ต้องเกี่ยวกับสิ่งของที่เราขายด้วย ถ้าไม่มีจริงไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ อันนี้โค้ชดูแล้วอ่ะโค้ชเจอครับนี่ การเลี้ยงสาวการเลี้ยงฟาร์มนะครับ อุปกรณ์การเกษตรอ่ะจบนะครับแฮชแท็กเนี่ยมันจะมีแฮชแท็กน้อยนะครับ เราเรามาเรามักจะไม่ใช้นะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้แฮชแท็กเพิ่มได้นะแฮชแท็กเนี่ยก็คือจะเป็นแฮชแท็กที่แบบกรณีที่ระบบคิดคิดมาให้นะครับอย่างเงี้ยไม่มีครับ คนก็เลยไม่ค่อยเล่นแฮชแท็กกันเท่าไหร่อ่าแต่ว่าเราจะใช้แบบนี้ครับ ถ้าแบบนี้คือเป็นเทคนิคที่โค้ชใช้ก็คือว่าให้มันมีอย่างน้อยอ่ะสองหมวดหมู่แล้วกันมีโต้ตอบวิดีโอกับมี creator รวมกัน อย่างเงี้ยครับโค้ชสามารถขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันได้นะครับ แต่มันจะมีบางอันที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ต้องดูนะครับ แบบนี้การบันเทิงเมื่อกี้มันน่าจะหลุดมานะครับอ่าโต้ตอบกับวิดีโอ creator ความสนใจนะครับ บางทีบางบางอันมันอาจจะตรงนะ แต่ว่ามันอยู่คนละหมวดหมู่กันนะครับ แบบนี้เห็นไหม นะครับ คือ คือมันระบบมันจะชอบผลักอะไรบางอย่างออกไปนะครับ อ่า อย่างนี้คือตรงมากแล้วครับ อ่า อย่างนี้ตรงแล้ว การเกษตร การป่าไม้ การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ในฟาร์ม บ้านและสวน อะไรอย่างนี้ ก็เกี่ยวกับเกษตร เครื่องมือเกษตร เผื่อคนจะซื้อต้น ซื้อของไปทำปลูกบ้าน ทำอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ย ทีนี้มาดูคนครับ คนก็ประมาณ สามล้านเนาะ ก็ได้อยู่นะครับ ประมาณ สามล้าน ก็ไม่น้อยกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้ สองล้านนะครับ อ่ะ โอเค นี่ครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย การยิงแอดของเราอะครับ จะมีโอกาสที่จะตรงกลุ่มมากกว่าคนอื่นนะครับ เพราะว่าเงินเราไม่ได้ไหลไปไหนครับ มันวนเวียนอยู่ในกลุ่มเป้าหมายของเรา ซึ่งมันค่อนข้างแม่นนะ TikTok อะ ถ้าเรากำหนดอะไรก็จะไปหาตรงนั้น ยกเว้นว่าคุณขายสินค้าทั่วไปที่เป็นสินค้ากลุ่มแมส เช่นคุณขาย อ่า ลิป ขายครีม ขายอาหารเสริมทั่วไปนะครับ ยาผิวขาวกูต้าอะไรแบบนี้ เสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับ พวกนี้ไม่ต้องเลือกนะครับ แนะนำเลยพวกแฟชั่นอะไรไม่ต้องเลือก เพราะว่ามันเป็นของที่คนทั่วไปก็ใช้ได้ ให้จำไว้ว่าอะไรก็ตามที่คนหมู่มากใช้ได้ อะไรก็ตามที่คนทั่วไป ยังไงก็ใช้อยู่แล้วอะ เห็นแล้วก็อยากได้ครับ คุณไม่ต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลย work นะ แต่ถ้าสินค้าคุณเป็นเฉพาะกลุ่ม หรือเป็นอะไรที่แบบว่าต้องเฉพาะคนที่สนใจจริงๆอะถึงจะเอาได้อะ คุณต้องใส่กลุ่มเป้าหมายแบบประมาณนี้ ถึงจะมีโอกาสที่จะขายได้นะครับ นะ แล้วก็ให้มองธุรกิจเป็นหลักว่าธุรกิจเป็นยังไง แล้วกำหนดกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะธุรกิจนั้นๆนะครับ ถึงจะ work นั่นเองนะครับ มาดูตรงนี้บ้าง อุปกรณ์ อุปกรณ์ตรงนี้ไม่ต้องเลือกดีกว่าครับ มันเป็น iOS เป็น Android ในกรณีที่เราขายเคสมือถืออาจจะเลือกได้เหมาะ แต่ถ้าไม่ขายเคสอย่าเลือกเลยครับ มันจะเป็นการหว่านนะครับ อ่า แล้วก็มีอันนี้กลุ่มเป้าหมายตามบริบทนะครับ ลองดูนะ กลุ่มเป้าหมายตามบริบทเนี่ยจะเป็นกลุ่มเป้าหมายตามลักษณะของบริบทของโฆษณาของเรานะครับ ซึ่งมันก็จะยึดจากคอนเทนต์เป็นหลักนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเราเลือกนะครับ ก็เลือกให้มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเราจริงๆครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไม่ควรเลือกก็คือปล่อยไปเลยนะครับ โค้ชจะโฟกัสตรงด้านบนมากกว่านะครับ แต่ก็มีตรงนี้ด้วย การยกเว้นคอนเทนต์นะครับ ลองกดดูเนาะ การยกเว้นคอนเทนต์เนี่ยจะมีสามแบบนะครับ ซึ่งโค้ชก็ใช้อยู่นะ จะมีแบบเต็มมาตรฐานแบบจำกัด คือมันจะลักษณะของการซีเรียสใน ad มันจะเยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราเลือกแบบมาตรฐานเนี่ยคือปกติ โฆษณาเราก็จะแบบยกเว้นคำหยาบคาย สถานการณ์ธีมเกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับอะไรมันจะยกเว้นออกให้ แต่คือมันอยู่ที่เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ ก็อ่านดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือตรงนี้คือสินค้าสำหรับผู้ใหญ่นะครับ อ่า แบบผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นโฆษณาแบบเต็มเนี่ยโฆษณาของคุณอาจจะปรากฏจากคอนเทนต์ส่วนที่มีธีมผู้ใหญ่อย่างเงี้ย อ่า ยกเว้นตัวอย่างเช่น ยกเว้นภาพรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ความเข้มงวดมันต่างกันนะครับ คือตรงนี้โค้ชลองเล่นแล้ว ad ไม่โดนปิดก็กลายเป็นโดนปิดนะครับ บาง ad โดนปิดนะ พอเลือกตรงนี้ใหม่ก็ไม่โดนปิดนะครับ มันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์นั้นจริงๆนะครับ ก็ลองอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าแบบไหนมันจำกัดโฆษณาหรือไม่จำกัดนะครับ ก็ให้เลือกเป็นมาตรฐานนะ ตรงนี้เอาไว้ลองเล่นกันนะครับ ก็อยู่แล้วก็เงิน เงินตรงนี้จะสอดคล้องกับจำนวนคนเข้าถึง นะครับ อ่า ลองกดดูนะ แต่อ่า ให้ อ่า โทษทีครับผิด อ่า สองร้อย บาทนะครับ มันก็จะบอกว่าคนเห็นประมาณเท่าไหร่ คนเข้าถึงประมาณเท่าไหร่ น้อยกว่า หมื่นสองพัน โดยประมาณนะครับ ตามงบ แล้วถ้าเราเพิ่มเงินมันก็จะประมาณให้เราว่า เออ เยอะหน่อย สี่ร้อย ก็ประมาณถึง สองหมื่น ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์นะครับ ถ้าคอนเทนต์ดีอาจจะถึง สองหมื่นสี่ร้อย บาทเนี่ย แต่ถ้าคอนเทนต์ไม่ดีอาจจะได้แค่ประมาณ แปดพัน หรือไม่ถึงนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การเลือกเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ให้มันสอดคล้องกับธุรกิจเรานะครับ อ่า อันนี้อาจจะต้องลองไปปรับใช้กันดูนะครับ อ่า ว่าจะทำยังไงให้มันได้ผลนะครับ ก็ต้องลองเทสกันนะครับ อ่า ใช้แล้วกลุ่มเป้าหมายนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจที่เป็นกว้างๆไม่ต้องเลือก แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่แคบๆ ต้องการสโคปลูกค้าไม่อยากให้เงินเราอะไรมาไหลออกไปเลย โดยเฉพาะคนที่มีงบโฆษณาน้อยๆนะครับ เช่นคุณมีงบน้อยมากอ่ะ ยิงแอดได้แค่วันละสามร้อยก็ถือว่าแพงแล้วว่าคุณควรเลือกกลุ่มเป้าหมายนะครับ แต่ก็ต้องดูสินค้าด้วยนะครับ สินค้าไม่แมสก็เลือกซะ สินค้าแมสไม่ต้องเลือกนะครับ อ่ะ นี่เป็นวิธีการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายฉบับโค้ชโอนะครับ ตั้งยังไงให้เหมาะกับธุรกิจของเรา เพื่อที่จะประหยัดค่าโฆษณาให้ได้ที่สุดครับ แล้วเจอกันต่อในบทเรียนถัดไปครับ